สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในปีหน้านี้รายการระดับโลกที่แฟนๆรอคอยรายการแรกก็คงจะเป็น วี เอ็น แอล ในปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แล้วประเทศไทยของเราก็จะมีสนามที่เป็นเจ้าภาพด้วย ก็รอชมรอเชียร์รอซื้อบัตรกันได้เลยครับ และอีกหนึ่งรายการที่ทุกคนรอคอยก็คือการคัดเลือกโอลิมปิกนั่นเองครับ และตอนนี้ Workpoint ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าในเดือนกันยายนจะมีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิกของวอลเลย์บอลหญิงครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เพราะว่าช่อง Workpoint ดูจากการถ่ายทอดสดชิงแชมป์โลกในครั้งที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ เพราะว่าถ่ายทอดผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live หรือว่าการไลฟ์ใน YouTube ครับ ซึ่งถือว่ามีความสะดวกมากๆสำหรับแฟนๆที่ไม่ได้ติดตามทางทีวีนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่ามารอบนี้คัดโอลิมปิกในเดือนกันยายนนี้ Workpoint จะยังคงถ่ายทอดควบคู่ไปกับช่องทางออนไลน์หรือไม่ แต่ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะถ่ายเลยครับ เพราะว่าขนาดชิงแชมป์โลกเขาก็ยังถ่ายนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูกัน แต่เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่า Workpoint ได้ลิขสิทธิ์ ก็ขออวยพรให้สาวไทยของเราไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ลุยทีมชาติในปีหน้า ที่ต้องเจอรายการหนักและก็รอคอยอย่างคัดโอลิมปิกครับ